พบหนุ่มฮ่องกงยังไงคะ
โอ้ยหายใจไม่ออกเลยค่ะ ขอตอบเป็นแบบ เป็นต้องเป็นตัวเองหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นยังไงดีคะตอบเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนค่ะอ่ะเพื่อนสนิทด้วย
อ่าตอบเป็นเพื่อนตอบเป็นเพื่อน เอ่อนานาว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องของนานา เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนก็จริง เราก็จะมีสเปซให้กับเพื่อนในการที่เขาจะตอบคำถามนี้เอง ถามนานาว่าจริงหรือไม่จริงอันเนี้ยนานาว่าถามเจ้าตัวดีกว่านะคะ
เอออาจจะเห็นเพื่อนเรามีความสุขรู้สึกไงบ้างคะ
เพื่อนเราก็มีความสุขอยู่ตลอดนะคะ ก็ตั้งแต่เขา เอ่อเป็นเพื่อนเจอกันมานานาว่าช่วงนี้น่าเป็นช่วงที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ นิ่งแล้วก็มีความสุขที่สุดที่ที่มีความสุขที่เขาเรียกอะไรตามท้องเรื่องอะมีความสุขในแบบที่ควรจะต้องเป็นมากที่สุดแล้วค่ะ
เออเห็นเขามีความรักเป็นไงบ้างคะ
อ่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ขอไม่แน่ใจนะคะ ฉันจะไม่ฉันจะไม่หลงกลตอบคำถามคนอื่น
เขามีแบบว่ามาแบบว่า ถามอะไรเงี้ยปรึกษาอะไรพี่นา
คือนานาว่าเอาจริงๆนะวันเนี้ยมันไม่มันไม่ผิดหรอกโตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะมีการคุยกับใครหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่เรื่องว่ามัน official เบอร์ไหน
อืม
หรือเป็นไปถึงขั้นไหนอันนี้นาตอบไม่ได้จริงๆนะคะ ต่อให้ทราบอาจจะบอกว่าไม่ทราบเดี๋ยวก็หาว่าโกหก มันก็ไม่ใช่เรื่องที่นานาควรจะก้าวล้ำไปตอบเรื่องของเขา เพราะฉะนั้นน่ะให้เขาตอบเองดีกว่า
อืม
เพราะว่าความรู้สึกทางจิตใจมันสำคัญเนาะว่ามันไป เราจะไปไปไปตอบว่าสิ่งนั้นใช่สิ่งนั้นไม่ใช่มันไม่ใช่ ถ้าถามนานาเนี่ยตอนนี้มีสามีอยู่หนึ่งคนเท่านั้น
เรามีแซวเพื่อนเราไหมว่าดูเขามีความสุขมากรอบนี้
<laughs> แซวไหมเหรอคะก็ปกติค่ะนานาเจนนี่คุยกันโดยทั่วไปไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ
อืม
มาว่ายังไงบ้างไหมคะมีการคุยกัน
นานาว่าก็คุยกันบ้างอยู่แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวนานาว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเป็นเรื่องของใครต่อไปดีกว่า
อ่าพอแบบว่า
อืม
เรียกว่าต่างคนต่างผ่านเรื่องราวในชีวิตมาเยอะเนาะพี่นามันมันยังแอบมีเป็นห่วงอะไรเพื่อนอีกไหมพี่นา
โอ้นานาว่าเจนนี่น่าจะต้องห่วงนานาตอนเนี้ยคือเขาเป็นทั้งเพื่อนที่เอ่อให้คำปรึกษาแล้วก็ค่อนข้างจะ นิ่งแล้วก็เหมือนกับผ่านอะไรมาเขาเรียกอะไรรถไฟเหาะมามากมายกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งก็บางทีเขาก็เป็นที่พึ่งเราด้วยซ้ำเมื่อก่อนเราอาจจะแบบไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้คือพอเราเห็นเขามาเขารู้สึกนิ่งกว่าเรา
อืม
เราก็เหมือนได้ไปเฮ้ยเพื่อนช่วงนี้ไม่สบายใจอย่างนี้พอคุยกับเขาก็เหมือนกับค่อยๆเหมือนกับว่าเข้าใจอะไรมากขึ้นให้กำลังใจเราเยอะขึ้น
เออ อันจริงเราเป็นห่วงทำไมเรื่องของความรักเพราะว่าเขาก็อะไรอีกหลอกนั้นเหมือนกัน
นานาว่าถ้าจะเป็นห่วงอ่ะคงจะ ไม่ต้องเป็นห่วงเจนนี่เพราะว่า <laughs> นานาว่าเขาผ่านมาจนเขาน่าจะรู้ว่า อะไรควรอะไรไม่ควรและเอ่อสิ่งไหนคือสิ่งที่ไปได้ขนาดไหนนานาว่าเขาโตพอมากๆแล้วค่ะ
อย่างเราเคยเจอเอสไหมคะ
เอ่ออันนี้ก็คือ ก็เป็นในกลุ่มเพื่อนค่ะเอางี้แล้วกัน
เอออันที่เราเจอมาคุณเอสเป็นยังไงบ้างคะ
เอาเป็นว่าไม่ตอบดีกว่านะ <laughs> คือเป็นกลุ่มเพื่อนที่ที่เราเราละไว้เพราะเขาก็เป็นคนนอกวงการนะคะอันนี้ให้เจนนี่ตอบดีกว่า
ไม่อาจจะในฐานะเราอย่างเงี้ยเจอแบบรู้จักคุณชื่อคุณเอสอย่างเงี้ยเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็เจอไม่กี่ครั้งอะค่ะก็ก็ก็ ก็เป็นคนน่ารักค่ะแต่ว่าถามว่าเอ่อจะตอบในฐานะอะไรดีนะนะไม่รู้ว่านานาไป put เขา on the flame ให้มันแบบเหมือนกับเอ่อให้ ไปพูดถึงเขามากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นบุคคลที่สามเนาะมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
โอ้ happy กันทุกคนค่ะทุกคนโตกันแล้วอะโตกันแล้วแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมี มีความรับผิดชอบมีชีวิตครอบครัวของแต่ละคนมีหลายๆเรื่องหลายๆราวของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอกันทีก็มีแต่ good vibe only ดีมากๆค่ะ
แล้วแล้วเราเห็นเจนนี่เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
สนุกขึ้น relax ขึ้นแล้วก็ เอ่อง่ายขึ้นกับชีวิตหมายถึงว่าเมื่อก่อนเขาก็จะ strict ซ้ายก็ซ้ายสุดขวาก็ขวาสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นแบบ กินง่ายอะไรก็ง่ายนอนดึกได้บ้างแบบโอเคอาจจะแบบกินอาหารที่มีประโยชน์เหมือนเดิมแหละแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเหมือนเมื่อก่อนที่แบบ strict มากๆหรือแบบนอนดึกไม่ได้เลยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มแบบอ่าอยู่ต่อกับเพื่อนๆได้บ้าง
ไม่สุดโต่ง
relax ขึ้นนะคะง่ายขึ้นแล้วก็
อืม
อยู่กับเขาแล้วมันเบาๆสบายๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะเห็นเขาเห็นเขาโพสต์ข้อความหวานๆรู้สึกไงบ้างช่วงนี้
อันนี้เราก็ตอบไม่ได้นะว่าทำไมเขาโพสต์อย่างนั้นโพสต์เพราะอะไรอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆค่ะ
เขาเขาได้ดอกไม้ด้วยนะคะ
โอ้อันนี้เป็นคำถามนานาดีกว่าไหมคะนี่ <laughs> คำถามเขาตอบไม่ได้จริงๆว่าอะไรยังไงไม่รู้ว่าใครให้ค่ะ
ไม่รู้จริงอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าให้ตอบว่าไม่รู้อ่ะแปลว่าโกหกเออสนิทกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันแค่ไม่ใช่เรื่องของเรา
เออ เรียกเรียกว่ายอมโกหกดีกว่า
ไม่ได้โกหกนะอันเนี้ยแค่ตอบว่าไม่ตอบอ่าอันนี้ดีกว่านะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าเลเวลของของความสัมพันธ์ของเพื่อนกับคนอีกคนมันเป็นเรื่องสองสามคนแล้วไงมันไม่ใช่บุคคลสองแค่เจนนี่แล้วมันมีบุคคลที่สามด้วยเพราะฉะนั้นนานาให้เกียรติให้
เออ อ่า
space ตรงนี้ดีกว่า
เรียกว่าถ้าเกิดเพื่อนมีความสุขเราก็ยินดีด้วย
โอ้ยินดีอยู่แล้วค่ะทุกคนแหละเพื่อนมีความสุขแล้วก็ happy ด้วยมีความสุขด้วย
ก็อยากให้พี่เจนนี่แบบว่ามีความสุขกับเรื่องชีวิตรักในที่สุด
โอ้ยทุกคนแหละนะนานาว่านะเพราะว่ามันก็เป็นแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตอะไรต่อๆไปในในด้านอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเพื่อนมีความสุขเราก็มีความสุขแค่นั้นเอง
อืม
ไอะอย่าง ไอะอย่างอย่างพอจะมีรักครั้งใหม่เงี้ยค่ะมันก็จะมีคนแบบเข้ามาตำหนิว่าแบบเออบวชมาแต่แบบเออมี มีแฟนแล้วจะมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อันนี้ sensitive แล้วนะไม่ตอบดีกว่าได้ไหมคะอันนี้ <laughs> ว่ามันเป็นเรื่องของเขาอะอืม
อืม
รอชมเนาะ
ใช่
จะ official เมื่อไหร่คะ
Official เมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้เลยค่ะไม่ทราบเลยมัน ไม่ใช่เราเนาะเราตอบไม่ได้จริงๆ
รอลุ้นเพื่อนๆ happy
ค่ะทุกคน happy ก็ happy ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เขาก็ สบายสบายขึ้นอะเบาขึ้นโตกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาง่ายๆอะไรที่มันไม่ได้หนักในชีวิตก็สบายสบายอืม
เออ อันจริงหลังหลังที่เขาไปบวชมาเขาเปลี่ยนยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเขาก็สบายขึ้น relax ขึ้นคือไม่ได้แปลว่าแบบ เอ่อการไปปาร์ตี้หรืออยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยมันดูแบบว่ามากเกินไปนะนะว่าจริงๆมันแค่เป็นการ ทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขอะค่ะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปจัดกับภาพบางภาพที่มันแค่เห็นอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปจัดกันไปโตๆกันแล้วหลายคนหลาย angle เนาะเห็นแค่สองสามวิหรือสิบห้าวิตัดสินใจอะไรกันไปนะนะว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์กับคนที่อยู่ในภาพหรือวิดีโอนั้นๆก็จริงๆแล้วนะว่าทุกคนก็หาจุดที่ตัวเอง relax ที่สุดสบายที่สุดแล้วก็มีความสุขที่สุดมากกว่า
อืมวันเกิดใช่ไหมเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อวานเป็นเลี้ยงย้อนหลังนิดนึง
อืม
ค่ะก็ขำๆเจอกันสนุกสนานเหมือนเดิม
อืมโอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะตอบได้เท่านี้ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไป ไอ